Three, two, one.
สวัสดีครับ ผมช่าง Mai mobilelife ภูเก็ตนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาเปิดกล่องเจ้าตัว fujitel FB หก เอ็น นะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องกำลังส่ง ห้า วัตต์นะครับผมความถี่ ร้อยหกสิบ ช่องนะครับ มาดูอุปกรณ์ภายในกล่องกันเลยนะครับผมอ่าเปิดขึ้นมานะครับ ก็จะมีคู่มือการใช้งานนะครับ ตัวนี้จะเป็นคู่มือภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาไทยนะครับผมอ่ามีทั้งสองภาษานะครับ แล้วก็ในกล่องนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นไมค์หูฟังนะครับ ผมแบบเกี่ยวหูนะครับ อ่า แล้วก็แท่นชาร์จนะครับ ผมหนึ่งชุด แล้วก็เสายางนะครับ เสายางเป็นขั้ว บี เอ็น ซี นะครับ ตัวนี้ อ่านะครับ ผม แล้วก็ตัวเครื่องนะครับ ตัวเครื่อง อ่า ด้านล่างก็จะเป็นตัวคลิปหนีบนะครับ แล้วก็สายคล้องมือนะครับ แล้วก็ขั้ว บี เอ็น ซี ใส่เสานะครับ ตัวนี้ ตัวเครื่องก็จะประมาณนี้นะครับ ผม อ่า ส่วนแบตเตอรี่นะครับ ผม แบตเตอรี่ตัวนี้อยู่ที่ พันสี่ร้อย มิลลิแอมป์นะครับ ผม ตัวนี้ครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ อุปกรณ์ภายในกล่องนะครับ ผมสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ